นี่ครับเพิ่นก็ลงไปยามแล้วครับ เบิ่งตรงนะครับเบิ่งตรง อ๋อเพิ่นก็สิรวบไปอย่างที่ครับว่าให้ไหลไปข้างหลังนะครับ นั่นแหละครับ ก็สิไป ตรงอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็ ว่าที่ได้เพราะ ทำใดก็เอาใส่คูถังมานะครับ ได้หลายบ่ครับ
ได้ บ่หลายปานใด
บ่หลายปานใด
ไปรอบนึงเหรอ
เอาไปรอบนึงแล้วเนาะ นี่นะฮะ กันยำตรงนะครับ มาเลยครับพี่น้อง อัน เขาเอิ้นดักอย่างเขานี่
ดักตรงดักตรง
ดักตรงนะครับ หาอยู่หากินตามภาษาไทยบ้านครับ นี่นะ นี่ครับเก็บปลาซิวปลาสร้อยครับอันปลา มันบ่แม่นปลาซิวอ้าวเนาะปลาซิวแอ
ปลาซิวน้อย
มันน้อย
ปลาซิวหางแดง
ครับปลาซิวหางแดง นี่นะครับ ก็สิได้ปลาคอ น้อยๆแล้วก็ปลาขาว ครับเนาะ แล้วก็ปลา อย่างก็ กระดี นี่นะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ดักนั่นก็เป็นอันนี้ครับ ก็ว่าดักโต่งเห็นนะ นี่ครับโต่ง ก็เอิ้นว่าโต่งนะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับ อัน ดักตามทางท่อน้ำไหลครับ นี่ละ อันนี้ เพิ่นก็มาย้ำตรงเพิ่นนะครับ ก็ได้เร็วแรงนะครับเนาะ
กินบ่เบิดเดี๋ยวสายปัน
โอ้เอาไปหมกนะครับเนาะ แต่ว่ากินบ่หมดแล้วครับ
โอ้ย
ได้หลายปานนี้
เอาปลานี่ไปปล่อยได้ดิ
โอ้ได้หอดปลาเข็งหน่อย
ปลายัง
ไปเข็งเนี่ย
ปลาฉิงปลาคอหลายอยู่ปลาคอ
เดี๋ยวมันอยู่ใต้เพีย
หกเจ็ดตัวอยู่ทางใต้
พูดล่ะ
นี่แหละครับ
พูดล่ะ
น้ำมาก็สิได้ มีปูมีปลากินแล้วครับ
มีปลากระแยงพร้อม
โอ้หอดปลาดุก
ปลาดุกปลาคอ
ปลาดุกหน้า โอ้นี่ครับหน้าแท้ๆเลยนะครับนี่
ปลากระเด็ดปลาอัน
ปลาอย่างนั้นขาวๆกัน
ปลาขาว
ปลา
กลางๆใช่ไหม
ไผ เนี่ย
โอ้ตัวนั้นนะครับ
เนี่ย ปลากระแยง
ปลากระแยงโอ้ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับหากินตาม วิถีชาวบ้านครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ
แล้ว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 
พอ เลี้ยวแรงนะครับเนาะ ตอนนี้แหละครับ น้ำมาก็จะได้ ปูได้ปลา
ฝนมันว่าสิตกฮอดเดือนตุลาบ่คือบ่ซ้ำมัน
โอ้ฝนก็สิตกหลายอยู่ด้วยครับ ครับเลี้ยวแรงครับเลี้ยวแรง ครับพี่น้องครับ